Monkey Creator ของพี่ในวันนี้บอกว่าวันเด็กแล้วก็เป็นการย้อนหลังปีใหม่ที่พวกเราได้จับฉลากกันด้วย ก็ต้องขอบคุณน้องเฟอรี่ด้วยนะครับผมที่เปิดบ้านให้พวกเรา ได้สนุกในวันนี้ เอา ครับ ดีใจว่าเพื่อนๆมาอะไรอย่างเงี้ย
ดีใจครับดี
สวัสดีครับชาว Monkey Creator วันนี้นะครับผมก็อยู่กับเพื่อนที่เขาใหญ่นะครับผมเพราะว่ากลุ่มผมนะครับมีการจัดกิจกรรมเล็กๆนั่นคือการจับของขวัญปีใหม่ย้อนหลังนะครับผมแต่ว่าการจับของขวัญในวันนี้นะครับจะไม่เหมือนการจับฉลากทั่วไปจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับตามไปดูครับผม
กุ้ยชายปะ
เมื่อกี้นี้บอกในรายการว่าแป้นมีกฎใหม่คือกฎยังไงนะ
กดจับฉลากอะนะ
เล่า1 นาทีใช่อ่ะ
อ๋อ ก็คือเราจะจับชื่อขึ้นมาก่อน
ฮะ
คนแรกพอได้ชื่อมาปุ๊บมีสิทธิ์เลือกของขวัญอะไรก็ได้ในกล่องนี้
แล้วก็
แล้วมันก็จะจับชื่อคนต่อไปส่วนคนต่อไปเป็นโอทีอย่างเงี้ย
สมมุติ
โอทีก็เลือกมีสิทธิ์เลือกอะไรก็ได้ แล้วถ้าของที่โอทีเลือกอ่ะก็ต้องแกะเลย แล้วถ้าโอทีไม่ชอบชอบของที่แป้นได้มากกว่า
สามารถแย่งได้
ใช่ มีสิทธิ์แย่งของแป้นได้
โอเคคนแรกนะครับนี่คือคนแรกของการจับฉลาก
เป็นคนแรกสบายสบายครับ
คุณไม่มีสิทธิ์เลือกนะครับคุณเซฟ
ของไม่หนึ่งและกล่องใหญ่เป็นคนแรกต้องขอเงินก่อน
โอ้ย
มึงโดนแย่ง
มึงโดนแน่นอน
มึงโดนแย่งนะ
มึงโดนแน่นอน คนแรกอันนี้ได้ของผมนะครับผมไม่ได้เอาของขวัญมานะครับก็เลยลงไป 2,000 บาทคนที่สอง โอ้ย ตั้นนะครับตั้น
ก็ต้องโดนแย่งอยู่แล้วอ่ะ
อันนี้ของขวัญที่ยังเหลือนะฮะ
ได้ อันนี้ของเบนโอเคเป็นเรื่องของเบน
โอ้ย
อย่าขโมยกันนะอย่าขโมยกันนะ
ตัวต่อไปนะคะ
ถ้าเป็นฉันนะมีเรื่อง
พี่แนท พี่แนทต้องเลือกพี่แนทต้องแกะเลย
แกะเลยว่าแยกใช่ไหม
อ๋อของหมายถึงว่าของขวัญที่มีอยู่แล้วให้แกะเลยใช่ป่ะ
ใช่พี่ต้องเลือกว่าพี่จะเอาอะไรแล้วพี่ก็แกะเลยแล้วถ้าพี่ไม่พอใจพี่ก็แลกได้
ครับ
ผมไม่เกี่ยวเลย
กฎกติกามีอยู่ว่า
พี่เขียวอ่ะ
ของขวัญที่มีอยู่แล้วนะครับผมสามารถแกะได้เลยหลังจากนั้นคนถัดไปถ้าเกิดว่าชอบสามารถที่จะแย่งได้ แกะของพี่หนึ่งอ่ะแกะของพี่หนึ่ง
แล้วก็แลกได้
อะไรอ่ะ
มามิโปโกะ
โอ้โหโคตรเร็วอ่ะ
โอ้ย จริงเหรอ
กระโดดเลยหนูขอร้อง
ไม่แย่ง ไม่แย่งแน่นอน
โอ้โหลุ้นของพี่หนึ่งหนักเลยเนี่ย
โอ้ย
โอ้
เชื่อไหม
ตัวใหญ่มาก
โอ้โหพี่อิม พี่อิมแย่งผมแน่นอน
โอ้ ย
ตุ๊กตาควายโอ้ยตุ๊กตาควาย
เอาทำไมพี่ถึงเอาตัวเองมาจับอ่ะ
ไปนะพี่แนทพอใจไหม
แย่งไม่แย่ง น่ารักจริง
พอใจไหมเก็บไว้เถอะเก็บไว้เถอะพี่
พอใจไหม
พี่แนท
มันน่ารัก
พอใจไหม
พี่แย่งไม่แย่งไม่ เอาไอ้เจ๊ข้าของ
เอา ของพี่แป้นอยู่ไหนอะ
ถุงสีฟ้า
อันนี้รู้อ่ะ เอาของไอเซฟ
อันนี้นี่กล่องแดง
อ๋อแต่อย่าเอานี้ไม่ให้นะน้ำมือกูนะ
แกะเลยเหรอ
แกะเลยแกะเลย
ได้ของ เบนหรือเบนแรกกับพี่แนทได้
เฮ้ยข้างในไม่ใช่มั้งข้างในไม่ใช่มั้ง
ใครเอาได้แบบผมมา
ใครอะของใครอะ
ของชื่อเชฟ
ของพี่แนทอะไรอะ
เฮ้ยไม่
มึงแย่งของตัวเองไม่ได้นะมึงแย่ง
ไอเซฟ
เงิน
ของตัวเองไม่ได้
ไม่พี่แนทอันนั้นเป็นเงินของโอทีเงินที่เซฟแบบเงินโอที
แรก
ไม่มึงเปิดดูยังข้างในอ่ะมึงเปิดดูก่อนมึงเปิดดูก่อน
เปิดดูก่อนเปิดดูก่อน เปิดดูก่อน
ใช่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 
ก็ได้เป่าผมจริงๆ
แรก
มึงรู้ผมกูด้วย
แลกเปล่าเฮ้ยมึงเฮ้ยแลกดิแลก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  แลกนะครับ แลกไดเป่าผมกับคนที่ไม่มีผม เซียนได้อะไร เซียนได้อะไร แลกไหมจะแลกไหมแลกไดเป่าผมไหม
2,000เลยนะพี่เพชร
กูเอา2,000 บาทกูจะ 2,000
อันนี้จับแทน พี่เก๋
แทน
พี่เก๋กูเลยอ่ะ
เอ้ยมันใหญ่
เอาของพี่จ๋าดีกว่า
แกะเลยแกะเลย
เฮ้ยของพี่จ๋าดูดีเว้ย
ทำไมสอง
โอ้ มีการซ่อนเหรอเฮ้ยหลายอย่างเว้ย
ปากกาเหรอเอ้าไม่เปิดก่อนเปิดก่อน
ได้เป่าผมได้เป่า
แต่เขาอยากได้ไดเป่าผมแล้วไม่มีไดอ่ะเขายืม
ค่อยไปแลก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 
ก็แลกไง
เดี๋ยวยืมพี่แนทวันนี้ไง
อันนี้ดูมีอนาคตคุ้มค่ามากกว่าอื่นเลยของพี่จ๋าเนี่ย
เออดูมีอนาคตดูผู้ดีอ่ะ
เดี๋ยวเปิดก่อน
ดีชอบผมแรกเลยนะ
เปิดก่อนเปิดก่อน
2,000 วัตต์
ดูหน่อยดูหน่อยดิดูหน่อยดิดูหน่อยดิ
ไม่งั้นฉันจะเอาไดมาก่อนนะ
2,000 วัตต์เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ายืมคิด2,000
โหดูผู้ดีมากเลยเอาไดก็ได้วะ
เอ้
เฮ้ย
ย แลกของแลกของแลกของ แลกของแลกของ แลกแลก
เก๋จับคนต่อไปเก๋จับ
พี่เก๋จับเลย
ของฉันน่ารักมากเลยนะ คิน
ฮะ
ของคิน
มาคินมาคินเร็วเร็วเร็ว
เอาของพี่เก๋เอาของพี่เก๋
เฮ้ยไม่มีบัตรเงิน
ไม่มีใครแลกของ
คินถ้ามีเงินก็เอาเติมเข้าไปกับราคาที่เหลือ
บัตรเท่าไหร่อ่ะ
แกฉันสวยนะเว้ย
เมื่อกี้ใครได้อะไรบ้างนะ
ได้บอกกูได้
ก็อันนี้มันมีแล้วอ่ะ
2,000 2,000
มันต้องแลกกับอะไรนะต้องแลกกับ
อะไร
คนที่จับไปแล้ว
อะไรก็ได้ของใครก็ได้
เอาของเจ๊ปุ้ย
ผู้หญิงใช่ป่ะ
เออเจ๊ปุ้ยเป็นแก้ว
ต้องของออกมาแล้ว
อ้าวอ๋อต้องเอาที่เปิดแล้ว
ต้องเอาที่เปิดแล้ว
อ้าวเปลี่ยนกับพี่แป้ง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แลกกันมั่วไปหมดตอนนี้ ใครที่จับได้แบบท้ายๆท้ายสุดๆจะโชคดีมากเพราะสามารถแลกได้กับทุกคน ขินแลกเงิน 2,000 นะครับ
เนี่ยอย่านะอย่ามายุ่งหรอก
เราเอาเงินได้ปะ
ไม่ได้
อ๋อ
เงินอีก2,000อยู่ที่ใครนะที่เบน
แล้วยังไงต่อนะ
อันนี้ของพี่นุ่นนะที่เหลือเลือกของขวัญ
จับได้อีกอ๋อเลือก
เมื่อกี้เงินทำไมเธอไม่แลกไอ้เบนเธอมาแลกกับฉันทำไม
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
จะไปรู้ได้ยังไง
ผ่าน
มันไปเอาเงินกับมันนะ มันเนียน
อุ้ยทำไมอีไม่แกะกับพื้นวะ ในเมื่อมันสูงอย่างเงี้ย
ด่าว่าพี่เตี้ยเหรอ
ไม่ใช่หมายถึงทำไมไม่แกะกับพื้นตอนนี้ยังเหลืออีก6คนนะครับที่ยังไม่ได้จับฉลากของกลุ่มเรา
อย่างนี้ไม่ต้องเครื่องวิ่งแล้วพี่อีฟเลยเครื่องวิ่ง
โอ้ยมีแต่คนรักพี่อีฟทั้งนั้นเลยอ่ะ
อะไรอ่ะกูแลกแน่นอนนะเนี่ย อะไรอ่ะ
ของอีกิน
อะไรอ่ะ
แม่งมีลูกตะกร้อด้วย
โอ้ย
ก็ไปออกกำลังกายไง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
กล่องมึงจะใหญ่ทำไม
โอ้ย อะไรวะ ตะก้อตะก้อ
ไม่แม่
ตะก้อ ตะก้อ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 เอาไปเตะตะก้อ
มีน้ำด้วย เราหิว
กินน้ำได้ กินน้ำไป
โอ้ย
ไปแล้ว
ไม่ มีน้ำขวดเดียวไม่พอมีน้ำ
แทนเบดแทนเบด
มีน้ำขวดเล็กแล้วมีน้ำขวดใหญ่ด้วย
ถ้าเป็นฉันจะเลือกเงิน
หมดยัง
มีโบชัว ไอ้ส่วนรุ่นต่อไป
ถ้าเป็นฉันจะเลือกเงินฉันพูดจริงๆ
เดี๋ยวอันนี้คือ 2,000 เหรอ หรือยังไง
จริงๆมูลค่าของประมาณ 1,300 แต่ว่าน้ำอีก2ขวดก็เป็น 2,000 พอดี
ก็โอ้โหกินน้ำเยอะเบนอะ
2,000
ใครนะ
ให้เขาแก่ท่าน
เออ เอาเร็ว เอฟเอฟ เอฟ ไอ้เคน เร็วเร็ว เคนมึงมาแลกเงินก่อน 2,000
ขึ้นไป
แล้ว
อีฟมีสิทธิ์เลือกว่าอีฟ
โอเค เมื่อกี้นี้นะครับ คินเพิ่งจะได้เงินมา 2,000 นะครับจากการแลกของตอนนี้ อีฟแลกกับคินได้เงิน 2,000 คืนมา
ทำไมพวกนี้เป็นคนอย่างนี้ล่ะ แต่ก็ของ ผิวจะได้ดี ไป โคตรสวยเลยอ่ะ
โอ้ ยอีฟจับต่อไปเลย
ไหมอันเนี้ย
เอาไปห้อง
ผู้หญิงเหรอ
ใช่ใช่
เราก็เลือกให้เขาด้วยเหรอ
เขาบอกให้สามีเลือกให้อ่ะ
ฮะอันนี้เลือก
ล็อกที่แทนล็อกที่แทนนี่เอาไปบำรุงหน้า
อันนี้ของพี่สาวอ่ะเอาอันนี้เอาอันนี้
เอา
แล้วไงต่อ
แกะ
แกะก่อนแกะก่อนเดี๋ยวต้องแกะก่อน
หรือว่าไม่ต้องแกะใช่ไหมไม่อยู่
ฮะ
แกะก่อนแกะก่อน
เหมือนเป็นของตัวเองเลยแป๊บนึง ตื่นเต้นกว่าของตัวเอง
ไม่ไหนของโอทีวะ
ของโอทีเงิน 2,000 ไง ฮะ
แกนที
วิน่ารัก
อ๋อ
เหมาะกับพี่ปุ้ยเหมาะ
เหมาะมากอันนี้เหมาะมากไม่ต้องแลกไม่ต้องแลก
มาแลกกับกูก่อน
ไม่ต้องแลกนะครับ
มาแลกกับของกิน
อันนี้ ของเจ๊ปุ้ยไม่
เผื่อเจ๊จะออกกำลังกาย
ต้อง เจ๊เขาฟิตเนสอยู่แล้ว
ไม่เจ๊
เจ๊ไม่เตะตะกร้อแน่นอน
คนต่อไป
ผู้ชาย ไม่อยู่
เขาจับแทน
เลือกเขาไม่อยู่เขาไม่อยู่
ไม่ได้ ไม่
ไม่ได้หยุดไม่ได้เดี๋ยวแก
หยุดเดี๋ยวไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวทุกคนได้ยินพี่ปุ้ยชายบอกว่าให้ขินจับแล้วให้ขินเลือก ทุกคนได้ยินสติ๊กเกอร์แล้วเพราะฉะนั้นพี่ปุ้ยสวยบอก เขาบอกว่าให้เอาของพี่นุ่น
พี่ปุ้ยได้ไหมแบตไปเล่นไงเดี๋ยว
แลกของขวัญมั่วไปหมด
เขาบอกว่าให้เอาของพี่นุ่น
โอเค อันนี้ของนุ่น ของนุ่นอะไร
อ้าวแล้วกูก็จะแลกของกูมันไม่
<laughs>
กูแลก
แลกตะกร้อแลกตะกร้อ
เอาไปให้พี่ปุ้ยชายอันนี้
โอเคนะครับ พี่ในกลุ่มที่ไม่มานะครับโดนจับให้เรียบร้อยแลกกับของที่คนไม่อยากได้ที่สุดนั่นก็คือตะกร้อ
อันเนี้ยฉันจับแทนนุ่นแต่ฉันก็มีสิทธิ์จะแยกแทนนุ่น
ได้อะไรครับ อ๋อย้ำอีกทีโอเคของชอบของตัวเองเลยอันนี้เป็นการจับฉลากแทนนะครับ แต่ว่าขอแลก กระติกน้ำร้อนกับเงิน 2,000
มึงอย่าเนียนมึงอย่าเนียน
ทำไมถึงไม่มีใครอยากได้ของเจ๊ปุ้ยเลย
เฮ้ยของเจ๊ปุ้ยสวยนะ
เจ๊ปุ้ย3,000นะ
นี่มาเดินทุกคนเป็นสักขีพยานเดี๋ยวฝากพี่สากับเก๋ให้นุ่น
โอเค ฝากให้นุ่น
ไม่ต้องฟัง
2,000
คนต่อไปนะคะ พี่หนึ่ง
พี่หนึ่งแล้วจับ
กูว่าไม่น่ารอดหรอก2,000มันได้
เรื่องของใครมั้งอ่ะ
ของพี่ผู้หญิงเป็นอันนี้
พี่หนึ่งแลกไหม
แรกดิแรก
แลกกับใครนุ่นกับอีฟ
จริงกูไม่อยากแย่งอีฟหรอกแลกกับอีฟแหละ
โอเค
พี่มันเป็นกรรม จะพูดทำไมพี่หนึ่งแย่งน้องอ่ะมันเป็นกรรมมันเป็นกรรม
ควักเงินออกมา
รู้สึกไงบ้างโดนแลก
โอ้แต่ละคนได้ตายนี่ยัดใส่กระเป๋ากันเลยโอ้โห
ขอบอกพี่ไม่เดี๋ยวไปบอกอีฟ
โอเค <laughs> หลักฐาน
ยังไม่มีของ ยังไม่มีของมา
เนี่ย
ได้ของไหม
พี่หนึ่งจับพี่หนึ่งจับ
พี่ปุ้ย
อันนี้ให้แลกได้ปะ
แลกได้
แลกได้ใช่ปะ
เงินอยู่กับพี่นุ่น
ตอนนี้เงินอยู่กับใครบ้าง
แต่นุ่นกับหนึ่งเงินอยู่กับนุ่นหนึ่ง
กับพี่หนึ่งใช่ปะ
เงินอยู่กับนุ่นหนึ่ง
เฮ้ยแต่เงิน
เลือกก่อนเลือกก่อน
เออ
ไม่ ตอนเนี้ยคือใครก็ได้เลือกใครก็ได้คือ
ไม่เขาเลือกเงินตัวเองไม่ได้ไงแป้นจำได้ว่าเงินรอบหลัง
ไม่ได้แล้วเพราะว่าพี่โอใส่เงิน
ใช่
ถ้าแย่งก็ต้องแย่งของคนอื่น
ไม่แต่แย่งเงินของเบนได้ แป้นจำได้ว่าเงินโอทีอ่ะมันเป็นแบงค์2ใบที่ขอดูหน่อยแป้นจำได้
อยู่นี่
ไม่อันนี้เงินโอทีอันนั้นอ่ะ เงินเบนอันนั้นเงินเบน
ฉะนั้นเนี่ย
ต้องเลือกก่อน
มีแค่ช้อยเดียวใช่ป่ะถูกป่ะที่
เลือกของขวัญก่อน
ช้อยเดียว
ตอนเนี้ยเลือกของเจ๊ปุ้ย แต่ว่ารอไม่ได้ไม่อยากรอขอเปลี่ยน
เปลี่ยนเป็นเงิน
เปลี่ยนเป็นเงิน
ไม่เลย
ไม่นี่ไงพี่หนึ่งอยากได้หมูอยู่แล้วไม่ใช่หรออยากได้หมูพี่ปุ้ยหญิงอยู่แล้วนี่เอาไป
พี่สา หลุดแล้ว
ไม่เขา
หลุดแล้ว2,000กู หลุด
ยังไม่รู้
ต้มก็ได้
แลกเลยแลกเลยแลกเลยพี่ฝาแลกเลย
ก็แลกเงินได้ใช่ไหม
ได้ค่ะ แลก
อย่าแลกเลย
คนสุดท้ายอะเฟอร์รี่
ใครถือเงินอยู่สองคนน่ะ
เหลือนุ่นไง
ใครไม่มีกระติกน้ำกินน้ำไหม ใครไม่มีกระติกน้ำอันนี้ของใครอ๋อพี่นุ่นนี่แหละมาต้องกินน้ำเยอะมากินน้ำน้อย
โอเค จบเรื่องกิจกรรมของพวกเรานะครับเป็นการจับฉลากที่ไม่เหมือนการจับฉลากนั่นคือสามารถแลกได้หมดทุกอย่างฆ่ากันเองจริงๆแล้วนะครับเราไปดูกันบ้างว่าตอนนี้ใครได้อะไรบ้างพี่สาได้อะไรพี่สุดท้าย ได้อะไรครับ
2,000
ได้ 2,000
แยกมาจากใครรู้ไหมคะ
ใครครับ
โอทีค่ะ
ใช่ถูกต้อง
ได้เงินเหรอ
อีฟได้อะไรสุดท้ายแล้ว
นี่ของพี่ปุ้ยของยังไม่มาเลย
ยังไม่มาเหมือนกันพี่เก๋ได้อะไรพี่
ได้
น้องเบนได้อะไรครับ
อีกน้
คุ้มค่ามาก น้องเบนคุ้มค่ามากที่ขับรถมาจากกรุงเทพเมื่อกี้นี้ <laughs> เพื่อเอากระติกน้ำกลับไป เบนได้อะไรสุดท้ายเธอได้อะไร ไหนไหนโชว์หน่อยนี่นะครับผมมากินได้อะไรเธอตกลง
ได้ของพี่นุ่น
คือ
พี่ปุ้ยได้อันนี้
ของมากินคืออะไร
นี่ขินแรกของพี่ปุ้ย
นี่นะครับคือของมากินเซฟได้อะไร อันนี้เอาไปทำอะไรเอาไปทำอะไร
เอาไปก่อน
<laughs> โอเค3คนสุดท้ายเฟอร์รี่ได้เลยครับ
ก่อน
เฟอร์รี่ได้เลย
เงินครับ
เท่าไหร่
2,000 ครับ
พี่แนทได้เลยครับสุดท้ายแล้ว
ปากกาครับ
ก็จบลงไปแล้วนะครับผมสำหรับกิจกรรมของพวกเราในวันนี้นะครับผมซึ่งเป็นกิจกรรมวันเด็กด้วยนะครับแล้วก็เป็นกิจกรรมย้อนหลังปีใหม่กันนะครับนั่นคือการจับฉลากในรูปแบบที่ไม่เหมือนใครเลยปกติแล้วเนี่ยในการจับฉลากเนี่ยก็คือถ้าเกิดว่าเราจับได้ใครใช่ไหมครับเราก็ต้องเอาของคนนั้นแน่นอนนะครับแต่ว่าการจับฉลากของกลุ่มเราในวันนี้นะครับผมมันคือการจับฉลากที่ไม่เหมือนใครตรงที่ว่าถ้าเราจับได้ของใครแล้วเราไม่อยากจะได้นะครับเราสามารถแลกได้นะครับผมนั่นไคลแม็กซ์ของวันนี้เลยนะฮะก็คือเงิน 2,000 บาทนะครับผมทั้งของผมนะครับและของน้องเบนด้วยนะครับผมรวมเป็น 4,000 บาทนะครับ Monkey Creator ของเราในวันนี้นะครับอาจจะดูเหมือนไม่มีสาระใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยทุกกิจกรรมนะครับผมแฝงไปด้วยความผูกพันความลึกซึ้งระหว่างเพื่อนนะครับผมแน่นอนนะครับเขาถึงบอกว่าการที่เรามีเพื่อนนะครับเป็นร้อยเป็นพันเนี่ยนะครับผมไม่เท่ากับการมีเพื่อนสนิทเพื่อนดีๆนะครับเพียงไม่กี่คนนะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าเพื่อนแท้หรือว่าเพื่อนที่จะเข้าใจเราจริงๆนะครับหายากมากๆเลยผมคิดว่าเพื่อนๆชาว Monkey Creator น่าจะรู้กันดีนะครับผมส่วนวันนี้นะครับผมก็ต้องลากันไปก่อนแล้วนะครับผมเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับผมกับ Monkey Creator นะครับวันนี้ไปแล้วนะครับผมสวัสดีครับ บนครับขึ้นข้างบนขึ้นข้างบนครับขึ้นข้างบน
ถ่ายไปไม่เห็นได้ดูสักทีเลยไม่อย่ามาถ่ายตูดสิ ใหญ่พี่เอาขึ้นถ่ายตูดพี่ถ่ายตูดพี่
เฟอร์รี่บอกแล้วกูติดกล้องไหนวะเนี่ย
ขอโทษนะขอโทษนะ
ต้องเหยียบเข่ามัน
เหยียบเข่าระวังนะระวังนะ
โทษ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 
เจ็บมาก
โทษโทษ โทษโทษ
พี่หนึ่ง
ไอ้เหี้ยคนปีนให้คนจะปีนยังไง
เร็ว
จะยกขา
เดี๋ยว
ล้มมาเนี่ยไอ้เหี้ย
เร็วเร็วอย่าไปถ่วงน้ำหนักมาก
ไม่ได้มันไม่ได้แล้ว
ก้มลงมาก้มลงมา
ไม่ได้แล้ว
กู
เหยียบมันไม่ได้กูจะล้ม
งั้นก็เหยียบตรงนี้เหยียบตรงนี้
จบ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 เกิน
กลัว
กลางปุ๊บ
แล้วใครยืนกลางอ่ะ
เดี๋ยวคนที่นั่งนี้มือขึ้นไปจับเฟอร์รี่
แล้วมือข้างเนี้ย
ไปจับกับเฟอร์รี่เดี๋ยวมึงจับกับกู พี่แนทนั่ง กับเฟอร์รี่
คือ
ไม่ยืดเหรอ
ไม่เห็นหน้ากูเลย
ไม่ใช่ พวกพี่จับกันนี่พี่จับกัน
ลงล่างใช่ไหม
แล้วผมโอ้โหอย่างงี้ ได้ยัง
ข้างบนต้องสูงๆหน่อยอ่ะ
<laughs>